สลามสลามัตนะครับกับผมนายอับดุลฮานานมหามะนะครับเป็นครูอยู่โรงเรียนเทศบาล3บ้านยะกังนะครับเป็นคนที่สนใจในแง่ของศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นของบ้านเรานะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องผ้าท้องถิ่นในจังหวัดนราธิวาสของเรานะครับผ้าโดยปกติจะแบ่งเป็น3ช่วงง่ายๆเนาะช่วงก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรมที่เป็นลักษณะผ้าทอมือ ผ้าทอยกผ้าที่ใช้ในครัวเรือนทั่วไป แล้วก็ยุคหลังปฏิวัติอุตสาหกรรมที่เป็นผ้าแบบโรงงานแล้วแล้วก็มาเป็นผ้ารุ่นปัจจุบันนั่นคือประเภทหนึ่งแต่อีกประเภทถ้าเราจะแบ่งก็คือผ้าที่เป็นของชาวบ้านผ้าที่เป็นของผู้มีตำแหน่งบางสาวันพวกขุนนางอำมาตย์อย่างนี้แล้วก็ผ้าที่เป็นราชสำนักของชนชั้นสูงในอดีตพวกเจ้าพวกแม่ทัพนายกองอย่างนี้นะครับเราเริ่มกับแบบชาวบ้านก่อนนะครับถ้าเห็นการแต่งตัวของผมวันนี้นะครับข้างบนนี้เราเรียกว่าไกลปัส ผ้าเลปัส จะใช้พวกหัวพวกอะไรธรรมดาทั่วไปอย่างเงี้ยในอดีตกับเสื้อที่ผมใส่นี้จะเรียกว่าเป็นเสื้อกุรงนะครับเสื้อกุรงแบบผู้ชายเสื้อกุรงมีทั้งเสื้อกุรงผู้ชายและเสื้อกุรงผู้หญิงกุรงที่มาจากคำว่ากักขัง นะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นกักขังหรือว่ากุรงอย่างนี้เพื่อเป็นการ ควบคุมจริตจรรยามารยาทพฤติกรรมโดยเฉพาะ ในกลุ่มผู้หญิงอย่างเงี้ยกลุ่มสตรีในอดีตที่อยากให้เป็นแม่ศรีเรือนเพราะฉะนั้นเสื้อกุรงก็จะตัดแบบแคบๆหน่อยเลยหัวเข่า ใครใส่เสื้อกุรงเนี้ยวิ่งไม่ได้นะ ติดหัวเข่าล้มได้จะนั่งพับเพียบจะนั่งก็ต้องสำรวมจะต้องเรียบร้อยอ่ะง่ายๆเป็นสตรีที่เรียบร้อยดังผ้าพับไว้นะครับเนี่ยคือกุรง